ปฏิเสธมีเซ็กส์คูณ 3 ครูพละสาวถูกไล่ออก ครูพละสาวรายนี้ปฏิเสธที่จะมี threesome ก็เลยทำให้ตัวเองถูกไล่ออก อดีตครูพละจาก New York City ยื่นฟ้องเจ้านาย หลังถูกไล่ออกจากโรงเรียนมัธยมที่เธอทำงานอยู่ เพราะปฏิเสธที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมร้อนรักกับเจ้านายและแฟนหนุ่มของเธอ Carissa Gaylardo ครูพละที่กำลังอยู่ในช่วงลองงาน เชื่อว่าเธอทำให้ Sofia Memos ครูพละจากสถาบันการศึกษาริเวอร์เดล คิงส์บริดจ์ในบรอนซ์และก็เป็นเจ้านายของเธอไม่พอใจ หลังโซเฟียพยายามเชิญชวน แต่ถูกคาริซาปฏิเสธ ครูวัย 30 ปีรายนี้ถูกไล่ออก หลังถูกโซเฟียเปิดโปงความสัมพันธ์ของเธอกับนักเรียนคนหนึ่ง แต่คาริซากล่าวว่าเหตุผลที่แท้จริงก็คือ การที่เธอปฏิเสธที่จะมีเพศสัมพันธ์กับโซเฟียต่างหาก นักเรียนหญิงที่เกี่ยวพันรวมทั้งคุณแม่ของเธอ ได้ยื่นจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อสนับสนุนคาริซาและก็บอกว่าครูรายเนี้ยไม่เคยมีความประพฤติที่ไม่เหมาะสม